โครงการบ้านพอเพียงนครปฐม ยี่สิบเจ็ด ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์เพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์สาย แปดหนึ่ง บางใหญ่กาญจนบุรี เพียง สิบ กิโลเมตร ที่ดินสวย แวดล้อมด้วยธรรมชาติ พื้นที่โครงการ ยี่สิบ ไร่ แบ่งเป็นที่ดิน ยี่สิบ แปลง พร้อมสาธารณูปโภคครบครัน น้ำในคลอง วางระบบน้ำหมุนเวียน มีน้ำใช้ทั้งปี ขนาดที่ดินเริ่มต้นที่
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางวา
ถึง สี่ร้อยสี่สิบ ตารางวา เพียงตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาท โฉนดคุดแดง พร้อมโอนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สนใจติดต่อสอบถามเข้าชมได้ตลอดเวลา เพราะที่นี่เราไม่ได้จัดสรรเฉพาะที่ดิน แต่เราจัดสรรสังคมคุณภาพไว้เพื่อคุณ